สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 31 เดือนพฤษภาคมปี 68 นะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพูดคุยนะครับทบทวน ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับสำหรับคนสักคนหนึ่งที่สนใจอาวุธปืน ว่าจะเริ่มต้นดูศึกษาปืนเนี่ยอย่างไร จนกระทั่งไปถึงนะครับเรื่องของการที่มีความคิดจะครอบครองปืนสักกระบอกหนึ่งจะต้องทำอย่างไร แล้วก็ต่อไปถึงเรื่องของกฎหมาย ที่จำเป็นจะต้องรู้นะวันนี้จะพูดเนี่ยอย่างละเอียดแล้วก็ค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับในคลิปนี้ ปืนที่เพื่อนสมาชิกกำลังเห็นอยู่ เป็นปืนลูกโม่นะครับ ประกอบตัวอย่างในการพูดคุย Smith & Wesson M36 กระบอกนี้นะครับ-1 ปืนปลอดภัยนะครับ กระบอกนี้ก็เพิ่งจะ ได้รับโอนนะครับมาที่เป็นชื่อผมเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใบป.4 เพิ่งจะออกมาประมาณสัก 2-3 เดือนนะครับที่ผ่านมา ทีนี้พูดถึงนะครับว่าคนสักคนเนี่ย จะเริ่มมีความชื่นชอบแล้วก็สนใจอาวุธปืนเนี่ยตอนไหน คำตอบนี้นะครับก็จะตอบไม่ได้แต่ละคนเนี่ยก็จะมีความชื่นชอบเนี่ยแตกต่างกันออกไป บางคนนะครับชื่นชอบตั้งแต่เด็กๆ 2-3 ขวบเนี่ยก็เริ่มชอบแล้วนะครับหรือบางคนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้สนใจเลยนะแต่ว่าคุณพ่อมีอาวุธปืนก็อาจจะถูกถ่ายทอดต่อมานะครับในช่วงของวัยเด็กวัยรุ่นนะครับหรือบางคนเนี่ยที่ครอบครัวเนี่ยไม่ได้สนใจเลยแต่ตัวเองเนี่ยรู้สึกว่ามีความชื่นชอบมีความหลงใหล เกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืนนะก็อยากศึกษานะครับเพราะนั้นจุดเริ่มต้นของแต่ละคนก็จะ แตกต่างกันออกไปนะครับเมื่อคนสักคนหนึ่งเนี่ยมีความสนใจมีความชื่นชอบเขาก็จะไปแสวงหาเกี่ยวกับเรื่องของแหล่งความรู้ ซึ่งปัจจุบันนะครับตอนนี้มีโอ้โหหลากหลายแหล่งมากโดยเฉพาะสื่อออนไลน์นะครับทาง YouTube ทาง Facebook นะครับก็จะมีค่อนข้างเยอะดังนั้นเนี่ยก็เป็นจุดหนึ่งนะครับในการที่จะไปตักตวงไปหาความรู้ผมก็เช่นกันนะครับผมก็มี YouTube นะครับเป็นโอ้โหเรียกว่าเป็นคุณครูของผมเลย หรือจะเป็น Google หรือตอนนี้ก็มีตัว ChatGPT ถามอะไรก็ตอบได้หมด นะครับอันนี้คือแหล่งข้อมูลนะครับ จากนั้นเมื่อเรามีข้อมูลจำนวนมากขึ้นนะเก็บข้อมูลมาเรื่อยเรื่อยๆนะครับทีนี้เริ่มอยากจะสัมผัสของจริงแล้วที่ไม่ใช่สื่อออนไลน์ ที่ไม่ใช่ตัวอักษรไม่ใช่ตัวหนังสือจะทำยังไงดี จุดเริ่มต้นนะครับตัวนี้สำคัญ นะถือว่าสำคัญมากเพราะว่าเริ่มต้นดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งแต่ถ้าเผื่อว่าเริ่มต้นผิดนะครับไปจับไปเจอสิ่งที่มันไม่ค่อยดีเนี่ยอันนี้ก็จะหลงทางไปเลย นะผมก็แนะนำนะครับว่าใครสักคนหนึ่งที่เริ่มต้นอยากจะลองจับสัมผัสอาวุธปืนนะแล้วก็ทุนทรัพย์เนี่ยอาจจะไม่ได้มากนะครับเริ่มต้นจากปืนบีบีกัน นะปืนอัดลมสปริงธรรมดาเนี่ยเล่นได้เลยนะครับผมก็เช่นกัน ผมก็มีตัวปืนแบบนี้ เป็นปืนอัดลมนะครับ ชักยิงเทนัดนะ รุ่นนี้ก็คือเป็นตัว Ruger P85 นะครับเป็นปืนอัดลม ใช้จากตรงนี้ในการฝึกซ้อมในการจับถือศึกษาเรื่องของความปลอดภัยก่อน ก็ใช้ได้นะครับสามารถที่จะใช้ได้เช่นกันแล้วก็ดีด้วยนะครับแล้วก็ดีด้วยเรื่องของการจับถือ นะการเล็งนะครับหรือว่าการเคลียร์ปืนต่างๆมันจะใกล้เคียงกับปืนจริงๆเลยคล้ายๆกัน หรือจะเป็นในส่วนของปืนลูกโม่นะครับก็ใช้เป็นปืนไฟแช็ก แบบนี้ฝึกได้ นะหลักการทำงานเนี่ยคล้ายๆกับปืนจริงคล้ายๆ ไม่ขี้เหร่นะครับอันนี้นกสับหายไปแล้ว นะถือว่า ก็ใช้ทดแทนได้เช่นกันในการจับถือเรียนรู้เรื่องของความปลอดภัย ในการใช้งานต่างๆนะครับเริ่มต้นจากปืนอัดลมชักยิงเทนัดปืนสปริงปืนไฟแช็กนะครับหรือจะเป็นปืนอัดแก๊สได้หมดนะครับเหล่านี้คือจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับคนที่อยากจะสัมผัสปืนจริงๆนะครับแต่มันก็คือสิ่งเทียมอาวุธปืนนะใช้ได้เหมือนกันนะครับเหมือนตัวผมเองผมเริ่มต้นจากบีบีกันเนี่ยมาประมาณสักปีถึง2ปี คือเล่นบีบีกันมาก่อนนะครับจึงค่อยเข้าขยับมาที่อาวุธปืนจริงๆนะฮะ ทำได้เหมือนกันนะครับและจุดหนึ่งเลยนะครับที่ผมเนี่ยเคยเกือบจะพลาดมาก่อนนั่นก็คือ ตอนสมัยที่ยังไม่มีความรู้เกี่ยวกับอาวุธปืนแต่ชื่นชอบมาก มีความชอบศึกษามาประมาณหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ละเอียดถี่ถ้วนนะครับ ไปคุยกับคนคนหนึ่งแต่ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อในสมัยนั้นนะครับ ก็ไปถาม เกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืนนี่แหละว่าเนี่ยผมสนใจมากเลยว่าจะอะไรยังไงดี โอ้โหทีนี้ท่านก็แนะนำ สิ่งที่เขาแนะนำก็คือปืนที่ไม่มีทะเบียน ตอนนั้นผมก็ยังไม่ค่อยรู้หรอกว่ามันคือยังไงและมีความผิดขนาดไหน แต่ก็คล้อยตามสารภาพเลยว่ามีความโน้มเอียง ไปที่ของเขา นะก็สนใจมันคืออะไรอยากรู้อยากเห็นอยากจะเข้าไปลองสัมผัสดูนะตรงนั้นเนะเกือบไปเมื่อผมหลุดออกมาจากวงโคจรนะครับที่บอกว่าเกือบจะหลงทางไปนะทีนี้ก็ระมัดระวังมากขึ้นรู้สึกว่าโอ้โหดีนะ ที่ไม่พลาดนะไปจับสัมผัสไป ไอ้นู่นไอ้นี่เกี่ยวกับเรื่องของปืนเถื่อนอันนั้นเกือบไป บอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยความรู้น้อยมากแต่ความอยากนำความรู้อันเนี้ยระมัดระวังเลยทีนี้ก็เริ่มหาอย่างอื่น นะครับแต่ว่าไม่ใช่สิ่งผิดกฎหมาย นะไม่ใช่แล้วนะครับเริ่มกลับเข้ามาสู่กรอบของกฎหมาย ก็ในเมื่อปืนจริงนะครับยังไม่สามารถครอบครองได้ ก็อยากได้ปืนบีบีกันที่เสียงมันดังหน่อย สมัยนั้นเนี่ยย้อนไปเนี่ยน่าจะ10 กว่าปีนะเกือบ20 ปีที่แล้วยังไม่มีแบงก์กันยังไม่มีนะครับแบงก์กันเข้ามาก็มีแค่บีบีกันอัดแก๊ส ผมก็ใช้นะครับบีบีกันที่เสียๆนะก็บอกนี้ แล้วก็ทำเป็น นะไอ้เจ้าตัวตะปูนะครับเพื่อที่จะใส่ตัว ลูกแก๊ปนะครับอันนี้ ใส่เข้าไป ปึ๊บประมาณนี้ ท่านี้ แล้วก็ยิงนะครับเพื่อเอาเสียง ให้มันเสียงดังก็สนุกไปอีกช่วงหนึ่งนะอีกช่วงหนึ่งอันนี้ก็หาเล่นๆไปนะครับ เสร็จหลังจากนี้นะเริ่มมีกำลังทรัพย์นิดหน่อย นะนิดหน่อย ก็เข้าสู่วงการนะครับเรื่องของการที่จะซื้อปืนสักกระบอกหนึ่งทีนี้ศึกษาอย่างละเอียดเลยว่า จะต้องทำยังไงบ้างเอกสารมีอะไรบ้างนะครับจากที่พูดมาตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยมันก็คือคนคนหนึ่งที่สนใจปืนแต่ความรู้น้อย ความอยากนำความรู้เกือบพลาดนะครับเมื่อมีสติดูจากการยับยั้งชั่งใจ ก็ปรับตัวเองเนี่ยเข้ามาสู่กรอบของทิศทางที่ถูกต้องตามกฎหมาย ลุย ตอนนี้ลุยนะครับลุยเรื่องของการอ่านการเก็บข้อมูลอย่างละเอียดเชิงลึกนะครับก็ไปค้นมานะครับว่าจะต้องทำยังไงบ้าง1นะครับก็คือจะต้องมีทะเบียนบ้านทะเบียนบ้านนั้นจะต้องมีชื่อในทะเบียนบ้านไม่ต่ำกว่า6เดือน2ก็คือบัตรประจำตัวประชาชน3ก็คือหนังสือรับรองรายได้เงินเดือน4ก็คือหนังสือรับรองความประพฤติ ถ้าเผื่อว่าจะขอเชิญการกีฬาก็จะต้องมีใบนะครับที่เป็นใบรับรองจากสนามรับรองว่าเราเป็นนักกีฬา ยื่นเข้าไป นะไปที่อำเภอ ถ้ากรุงเทพอยู่ที่กรมการปกครองวังชายา ถ้าเผื่อว่าต่างจังหวัดนะครับจะอยู่ที่อำเภอตามทะเบียนบ้าน เดินทางไป นะไปยื่นเอกสารนะครับไม่ต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของตัวเงิน เอาเอกสารให้ครบแล้วก็เดินทางไปวันที่จะเดินทางไปที่อำเภอมันเป็นเรื่องของการติดต่อราชการก็ต้องเป็นวันเวลาราชการวันจันทร์ถึงศุกร์นะในห่วงของเวลาราชการนะครับแต่งกายสุภาพเดินไปติดต่อที่แผนกอาวุธปืน ยื่นเอกสารเขียนคำร้องคำร้องก็คือแบบป.1 แบบป.1 คือคำร้องทั่วไป ก็เขียนไปตามขั้นตอนนะครับเดินไปตามขั้นตอน จากนั้นเจ้าหน้าที่ท่านก็จะเอาข้อมูลนี้ไปพิมพ์ในคอมพิวเตอร์ เสร็จสรรพเรียบร้อยก่อนที่เราจะกลับออกมาจากอำเภอ เจ้าหน้าที่ของอำเภอเนี่ยก็จะออกไปนะครับตัวหนึ่งเรียกว่าใบตรวจประวัติอาชญากรรม นะก็ถือใบนี้ไปที่พิสูจน์หลักฐานนะครับตามท้องที่ของเรา ไปตรวจพิสูจน์หลักฐานเสียค่าธรรมเนียมนะครับ100ถึง200 บาทโดยประมาณนะครับอยู่ในช่วงนี้ พิมพ์ลายนิ้วมือ10 นิ้วแล้วก็รอผลจะใช้เวลาโดยประมาณเนี่ย1ถึง2 เดือนโดยประมาณนะครับเมื่อได้แล้วเราก็ติดต่อไปที่อำเภอว่าเอกสารเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างในช่วงระหว่างที่รอนะครับ1-2 เดือนเนี่ยถือว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญ นะครับเพราะว่าเป็นช่วงของการตักตวงองค์ความรู้เกี่ยวกับอาวุธปืน ผมก็เช่นกันนะครับโอ้โหศึกษาหนักมากดูนู่นดูนี่ดูคลิปใน YouTube โดยเฉพาะรุ่นปืนที่เราต้องการจะไปซื้อโอ้โห ซ้ำไปซ้ำมาดูแล้วดูอีกนะครับดูทุกมิติดูทุกรูปแบบทั้งคนไทยทั้งคนต่างชาติ นะทั้งใน Google ในเว็บการอินโอ้โหดูคือสารพัดดูเลยและแล้วมันก็ถึงวันนะครับที่รอคอยก็คือวันที่เอกสารป.3 ออก ตื่นเต้นที่สุดแล้วก็ดีใจที่สุดในชีวิตครั้งหนึ่ง นะโอ้โห คือเราเฝ้ารอ ช่วงระยะเวลาเนี่ยค่อนข้างนาน กว่าจะมีปืนสักกระบอกหนึ่งเนี่ยคือมันยากมากแล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างยาวนาน นะครับก็ไปรับตัวปืนมา รับเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับตอนหิ้วกลับมาบ้านจำความรู้สึกได้เลยว่าโอ้โห มันตื่นเต้นมันดีใจ มันรู้สึกว่าเนี่ยแหละนะโอ้โหสิ่งที่เฝ้ารอมานานสำเร็จสักทีนะครับก็เอาปืนกลับมาบ้าน กลับมาเสร็จก็เอามาเปิดมาเช็ดมาลูบมาคลำมาถูมาดู ดูแล้วดูอีกวันวันหนึ่งเนี่ยดูแต่ปืนแต่ขั้นตอนในการครอบครองเนี่ยยังไม่สมบูรณ์ เนื่องจากว่าเรายังไม่มีเอกสารแบบป.4 แบบป.4 ก็คือใบให้มีและใช้อาวุธปืน ผมก็ยังไม่มีนะครับแต่ด้วยความอยากก็นำปืนไปที่สนามยิงปืนนะครับตอนนั้นอยู่นครปฐม ก็เดินทางไปที่สนามยิงปืนนะครับในค่ายทหารไปฝึกยิงนะฝึกซ้อม แล้วก็1จุดนะครับตอนที่เริ่มต้นในการยิงปืนจากวันนั้นจนถึงวันนี้ย้อนกลับไปดูตัวเองก็นึกขำ นะฮะนึกขำนะครับเพราะว่าผมเนี่ยก็ศึกษามาพอสมควรแล้วท่าทางยังดูเก้ๆกังๆอยู่ยังดูแบบคือรู้เลยว่าเนี่ยมือใหม่ นะครับในสมัยนั้นแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่านั่นคือเริ่มต้นจับสัมผัสปืนครั้งแรก มันก็มีความตื่นเต้นมันก็มีความกังวลมีความกลัวหลากหลาย นะแล้วค่อยๆฝึกประสบการณ์นะครับฝึกไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆตามระยะเวลาก็จะดีขึ้นนะ เมื่อยิงเสร็จก็นำปืนกลับมาบ้านนะครับต่อไปคือขั้นตอนของการถอดโอ้โหนี่ก็กลัว บอกเลยว่ากลัวว่าถอดแล้วจะใส่ได้ไม่เหมือนเดิม มีความกลัวมีความกังวลนะครับก็ค่อยๆแกะวางเรียงชิ้นเลยฮะว่าอันนี้ก่อนอันนี้หลังค่อยๆทำ นะค่อยๆทำไปนะครับแต่ผมก็โชคดีตรงที่ว่าปืนกระบอกแรกของผมเนี่ยมันคือก๊อก19เนี่ยนะครับปืนแบบนี้ ถอดได้ง่ายถอดประกอบได้โอเคเลยนะครับถือว่าสบายๆนะไม่ได้ยากมากก็ทำไปตามขั้นตอนนะครับ เสร็จเรียบร้อยเก็บปืนเข้ากล่อง นะใส่น้ำมันอย่างดีเลยปรากฏว่าพักเดียวนั่นแหละฟองน้ำเละเลย นะครับเละเลยเพราะนั้นต้องระมัดระวังนะครับฟองน้ำกับน้ำมันปืนอยู่แยกกันถ้าอยู่รวมกันก็เละ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่อยากจะมาพูดมาเล่าแล้วก็บอกให้ฟังนะครับว่าให้แยกกัน นะหลังจากนั้นก็รอเวลานะครับจนกระทั่งอำเภอเนี่ยแจ้งบอกว่าเอกสารตัดโอนนะครับใบตรวจปืนเนี่ยส่งไปที่อำเภอแล้วให้นำตัวปืน ไปทำการลอกเลข ไปทำการตรวจปืนนะครับเพื่อ ออกแบบป.4 ก็เดินทางไปตามขั้นตอนนะครับ การนำพาไปโอ้โหก็กลัวอีกเพราะว่าปืนเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่อันตรายแล้วเราจะนำพาไปอย่างไรที่เราจะไม่มีความผิด นะผมก็ดูศึกษา อ๋อ มันมีแนวทางอยู่นะครับก็ไปดูเรื่องของข้อกฎหมายเรื่องของการนำพา การพกพา การพกพาคือมาตรา8ทวีอันนี้ทำไม่ได้ ยังไงก็ทำไม่ได้ถึงแม้ว่าจะมีเอกสารป.12 การพกพานั้นก็ต้องพกพาแบบมิดชิดไม่เปิดเผย นะครับแต่สำหรับตัวผมแน่นอนว่าไม่มีใบป.12 นะครับก็ต้องให้มันอยู่ที่การนำพา การนำพาจะเป็นประมวลกฎหมายอาญามาตรา371นะครับแบบเนี้ย พอกระทำได้ตามความจำเป็นและเร่งด่วนซึ่งผมก็พิจารณาแล้วว่าในการที่จะต้องนำตัวปืนออกนอกบ้าน เพื่อที่จะไปออกเอกสารแบบป.4 เนี่ย มันเป็นความจำเป็น นะจำเป็นอย่างไรนะครับจำเป็นตรงที่ว่าถ้าผมไม่ดำเนินการผมก็มีความผิด นะถ้านิ่งเฉย ไม่นำปืนออกไปนอกบ้านก็ต้องมีความผิดแน่นอนครั้นจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมาที่บ้านก็เป็นไปไม่ได้ดังนั้นเนี่ยคิดสรตะแล้วนะครับก็ถือว่ามีเหตุอันสมควร ผมก็เลยกล้า ที่จะนำปืนออกนอกบ้านเป็นครั้งแรก นะแต่ก็ต้องบอกว่ากลัวอย่างที่สุดเพราะว่าเราก็ไม่รู้นะครับว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยจะมองเหมือนที่เรามองหรือเปล่าว่ามันคือเหตุจำเป็นนะก็นำปืนไปการจะนำพาปืนไปนะครับผมก็เอาปืนเนี่ยถอดแยกชิ้นส่วน ถอดแยกนะครับปืนก๊อกก็คือถอดเลย แยกชิ้นส่วน นะไม่มีแมกกาซีนแล้วก็ใส่กล่องล็อกกุญแจ นะนำพาไปแบบนั้น นะพอไปถึงนะครับที่อำเภอ ผมก็เอาชิ้นส่วนเนี่ยไปวางไว้ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยได้เห็น เสร็จปุ๊บก็ค่อยๆหยิบประกอบจุดตรงนั้นเลย ทำจริงๆนะครับทำแบบนั้นเพราะความกังวลและความกลัวนะครับเสร็จเรียบร้อยก่อนที่จะออกจากอำเภอ ก็แยกชิ้นเลย เก็บเข้ากล่องล็อกกุญแจ มาแบบไหนก็กลับไปแบบนั้นนะครับอันนั้นคือการนำพา <laughs> ก็เป็นอย่างนั้นนะครับอันนี้เล่าให้ฟัง หลังจากที่ครอบครองปืนนะครับจนกระทั่งป.4 เนี่ยออกมาแล้ว ทีนี้ก็สบายใจนะเป็นการครอบครองโดยชอบโดยสมบูรณ์แล้ว ในการจะใช้ในการที่จะมีเหตุจำเป็นต่างๆเนี่ยมันก็สบายใจนะต้องบอกว่ามันสบายใจเลยนะแต่ทีนี้นะครับก็มองที่เรื่องของกฎหมายในการป้องกันตัวเองต่อ การนำพาการพกพาเนี่ยกระทำไม่ได้ นะถ้าจะได้จริงๆก็อย่างที่บอกนะครับว่ามันต้องมีเหตุจำเป็นแล้วก็เร่งด่วนมากๆนะแต่จุดหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบอาวุธปืนนั่นก็คือการนำพาไปสนามนะไม่รู้จะยังไงตรงนี้ยังรู้สึกว่ามันค่อนข้างสร้างความหนักใจ ให้กับผม เพราะว่าผมเนี่ยชอบยิงปืนการจะนำพาตัวปืนไปที่สนามเนี่ย มันก็ลุ้นทุกครั้ง ในการนำพาไปนะไม่รู้ว่าจะแจ็คพอตวันดีคืนร้ายตอนไหน นะครับจุดเดียวเลยนะครับตรงนี้แต่ว่าการที่จะเอาไปที่อื่นเนี่ยไม่เคยมีความคิดอยู่ในหัว ไม่มีนะครับ ทีนี้นะครับถ้าเผื่อว่าปืนอยู่ที่บ้านแล้วโจรเนี่ย อาจจะมีเข้ามาที่บ้านซึ่งผมเคยมีประสบการณ์ อย่างที่เคยทำคลิปเล่าไปนะครับว่าช่วงตอนดึกมีรถจอดอยู่หน้าบ้านมีคนสองคน มาปนปนเปี้ยนๆตรงนั้นก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ผมรู้สึกว่าการที่มีปืนเนี่ยมันช่วยเราได้จริงๆอย่างน้อยก็คือช่วยให้เราอุ่นใจ นะ ปิดตัวเก็บตัวอยู่ในบ้านนะครับถ้าเผื่อว่าเขาบุกรุกเข้ามาเนี่ย เรายังพอมีอะไรไปต่อสู้ต่อกรกับเขาได้บ้างไม่ใช่มือเปล่า ถ้ามือเปล่าเนี่ยรอให้เขามาทำเราอย่างเดียว ทำอะไรไม่ได้เลย นะแต่เหตุการณ์นั้นก็ไม่ได้มีอะไรนะครับเขามาปนปนเปี้ยนๆนะแล้วก็รีบขับรถไปตอนที่ผมเนี่ยแง้มผ้าม่านออกเขาคงเห็นนะครับว่ามีคนอยู่ เขาก็เลยตกใจแล้วก็ไป นะไม่มีเหตุการณ์ต้องใช้อาวุธปืนนะครับทีนี้มาดูแง่ของข้อกฎหมายกันสมมติว่าในวันนั้นเขาเกิดปีนรั้วเข้ามา ผมจะต้องทำอย่างไร นะครับอันดับแรกสุดก็คือโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ 191 โทรแจ้งเลยจะมาไม่มาอย่างไรไม่รู้แต่ขอให้ผมเนี่ยได้โทรศัพท์แจ้งบอกเจ้าหน้าที่ก่อน 2 คือเก็บตัวอยู่ในบ้านล็อกกุญแจ ซึ่งมันก็ล็อกอยู่แล้วนะครับเพราะตอนกลางคืนเราอยู่ในบ้านเขาอยู่ข้างนอก อย่าเข้าไปปะทะอย่าออกไป นะเก็บตัวอยู่ในบ้านแล้วก็สังเกตพฤติกรรมของโจรหรือคนร้ายนะครับที่บุกเข้ามาถ้ามีกล้องก็ดูกล้องนะครับ ตัวเองเตรียมตัวให้พร้อม ตัวผมเองเนี่ยก็คือต้องเตรียมเรื่องของอาวุธปืน อันนี้ผมไม่กลัวเลยเพราะว่าผมต้องเตรียมซึ่งเราอยู่ในที่ตั้งอยู่แล้วก็มีเวลาเพียงพอนะครับในการที่จะไปเตรียมปืนบรรจุลูกสังเกตการ นะ ก็ระมัดระวังนะครับในเรื่องของการจับถืออาวุธปืนในยามที่เรามีความตื่นเต้นอะดรีนาลีนเนี่ยมันจะหลั่ง นะ นิ้วสำคัญนะครับจับถือปืนเนี่ยไม่ว่าอย่างไรแล้วแต่นิ้วต้องห้ามเข้ากรงไก ถ้าเข้าไปเนี่ยโอกาสนะครับที่มันจะพลาดลั่นออกไปสูงมากเพราะว่าด้วยความตื่นตกใจความกลัว นิ้วจะต้องอยู่นอกกรงไก ถึงแม้สถานการณ์เนี่ยมันจะคับขันก็ต้องอยู่นอกกรงไก พอถึงจังหวะเวลาที่จะต้องลั่นไกจริงๆค่อยเอาเข้ามานะ อันนี้ก็ พยายามนะครับต้องใช้คำว่าพยายามทำแบบนั้น นะครับเราต้องคิดนะครับว่าในบ้านเราเนี่ยก็มีคนอื่นอยู่ด้วยไม่ใช่เราคนเดียวถ้าเกิดมันลั่นตุ้มตามไปเนี่ยโอ้โห ไม่รู้จะยังไงเลยนะครับ สรุปอีกทีนะอันดับแรกก็คือโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะบอกพิกัดบอกเหตุการณ์ บอกลักษณะโจร จากนั้นก็วางหูไปนะครับรอเจ้าหน้าที่ระหว่างรอเราก็เก็บตัวตั้งรับอยู่ที่บ้านการตั้งรับถ้ามีปืนใช้ปืนถ้ามีอาวุธอย่างอื่นเตรียมเอาไว้ นะครับอย่าออกไปปะทะโดยเด็ดขาด อย่าออกไปถ้าเผื่อว่าเขาจะพังประตูเข้ามา อันนั้นเราก็รอในการตั้งรับ เรามาถึงจุดนี้ก็จะเห็นถึงความสำคัญของอาวุธปืน ถ้ามีปืนแล้วใช้อย่างถูกต้องมันก็จะมีประโยชน์คือช่วยชีวิตเราเพราะตามหัวป.4 นะครับเขาเขียนไว้ชัดเจนว่าเพื่อป้องกันชีวิตและทรัพย์สินอันเนี้ยตอบโจทย์ชัดเจนมากนะครับถึงแม้ว่าเราเกิดการยิงต่อสู้นะเกิดมีการต่อสู้นะครับยิงตูมตามขึ้นมาแล้วกระสุนเนี่ยไปโดนคนร้ายเราก็มีสิทธิ์นะครับในการป้องกัน ถ้าคนร้ายนั้นเข้ามาใกล้แล้วก็มีทีท่าเป็นอันตรายซึ่งข้อกฎหมายเขาก็เขียนนะครับว่าอันตรายใกล้มาถึงเรามีสิทธิ์ที่จะป้องกันตัวเองได้ตามกฎหมายเลยนะมาตรา 67 และ 68 นะครับทั้งตัวเองและก็ผู้อื่น ป้องกันได้ช่วยเหลือได้ แต่นิดนึงนะครับในเรื่องของหลักการป้องกันพูดง่ายแต่ทำยาก อันตรายใกล้มาถึงมันก็ต้องตีความหมายนะชี้ปืนยกขึ้นมาใช่ไหมใช่ถึงแม้ยังไม่ได้ยิงก็ถือว่าอันตรายเนี่ยใกล้มาถึงแล้ว หรืออาวุธในมือเนี่ยเป็นมีดเป็นไขควงแล้วพุ่งเข้ามาอันนี้เรียกว่าใกล้จะถึง แต่กลับกันถ้าเผื่อว่าโจรขโมยนะครับหันหน้าออกไป นะหันหลังออกไปนะครับกำลังจะหนีอันนี้อันตรายได้สิ้นสุดจบลงไปแล้วเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำร้ายคนคนนั้น ทั้งที่เขาเป็นโจรขโมยบุกเข้ามาก่อน แต่พอเขาจะหนีเราจะไปยิงไม่ได้แต่สามารถสกัดแล้วก็จับกลุ่มตัวไว้ได้แต่ก็ต้องมาวัดกันนะครับว่าสิ่งที่เราจะทำเนี่ยอันตรายกับเราหรือเปล่าถ้าอันตรายไม่ควร นะครับไม่ควรก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจท่าน ในการที่จะติดตามตัวคนร้ายกลับมารับโทษรับผิดนะครับอันนี้คือแง่ของข้อกฎหมาย และพูดถึงชนิดของกระสุนปืนสักนิดหนึ่งนะครับอานุภาพรุนแรงเช่นกระสุนปืนลูกซอง ในแบบนี้นะครับ กับกระสุนปืน.22นะครับนี่เป็นปืนยาว นี่นะครับ แบบนี้ อันไหนที่คนยิงเชิงป้องกันจะมีความผิดน้อยกว่ากัน กระสุนที่แรงหรือกระสุนที่เบาหลายคนก็จะบอกว่าแน่นอนนะครับกระสุนที่ขนาดเล็กๆเบาๆสิย่อมมีความผิดน้อยกว่า ไม่จริง ผมจะบอกว่าไม่จริงเลย มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของชนิดของกระสุน มันเกี่ยวข้องกับพฤติการของคนที่ใช้ปืนกระบอกนั้น ยิงออกไป เจตนาเพื่ออะไรเพื่อป้องกันเพื่อยับยั้งหรือการกระทำนั้นมันเกินกว่าเหตุไหมนะครับถ้าเกินกว่าเหตุ จะเป็นกระสุนเบาขนาดไหนก็มีความผิดนะเลี่ยงความผิดไม่ได้นะครับจะอ้างว่าป้องกันตัวการป้องกันนั้นก็ต้องไปดูนะครับเรื่องของพยานหลักฐานเรื่องของพฤติการ นะสิ่งแวดล้อมต่างๆว่ามันจริงหรือเปล่าที่เราอ้างป้องกันตัว นะครับเพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกับเรื่องของกระสุนเกี่ยวกับตัวผู้ใช้อาวุธปืน ก็เอาประมาณนี้นะครับคลิปนี้อย่างที่บอกว่าค่อนข้างยาวมากนะค่อนข้างยาวมากก็ถือว่าเป็นคลิปพักผ่อนนะครับในการฟังระหว่างวันหยุดนะครับหยุดยาวหยุดช่วง4วันเลยนะครับวันหยุดราชการนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงที่ติดตามรับชมแล้วก็ส่งกำลังใจให้กันเสมอมานะครับสวัสดีครับ